สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพบทุกฟังในวันพุธที่สองกันยายนสองพันสิบสามนี้กันเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์อีกเช่นเคยครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณอภิศักดิ์ครับ
ครับ
วันพุธที่สองกันยายนนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะฮะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยงดจัดเก็บค่าผ่านทาง
อ๋อครับครับ
ในเส้นทางสายประจำกรมทางหลวงด้วยสองเส้นทาง
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ฟังจะชะลอไหมจริงๆชะลอดีแต่ว่าเดี๋ยวชะลอจะถึงขั้นหยุดอะไรทำนองนี้นะฮะ
อ๋อครับ
อ่าเริ่มกันตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป เที่ยงคืนศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีเลยใช่ไหม
อ๋อเข้าสู่วันใหม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งวินาทีมั้งครับหนึ่งนาที คือเข้าสู่วันใหม่อ่ะ
นั่นสิอ่าก็เอาเป็นว่าเอ่อคอยติดตามข่าวสารแล้วกันนะครับแล้วก็วันวันพฤหัสกลางคืนช่วงเย็นๆเนี่ย
ครับ ครับ
รถน่าจะแน่น
รถน่าจะแน่นอ่าใช่ครับ
รถน่าจะแน่นขาออกนะครับ
ครับ ขาออกครับ
ขาเข้านี่ยังไม่เท่าไหร่ก็ท่านผู้ฟังที่วางแผนให้ดีเนี่ยผมเช็คมานะคุณวิศักดิ์
ครับ
สายเหนือเนี่ยถ้าท่านไปวันที่สามตอนเย็นเนี่ยเต็ม
อ๋อ
เต็มหมดเลยทั้งอันนี้ไปถึงรถทัวร์นะฮะรถทัวร์
ครับ ครับ
เอารถทัวร์อย่างเดียวก่อนเที่ยวเครื่องบินยังไม่ได้เช็ครถทัวร์เนี่ยเต็มหมดทุกทุกทุกเที่ยว แต่ถ้าเกิดไปวันอาทิตย์ไปวันเสาร์เออวันศุกร์ที่สี่
ครับ
นะครับ
อ่าถัดมาอีกวันวันหยุดวันแรก
อ่ามันจะมี ใช่ใช่มันจะมีทัวร์กลางวันกับทัวร์กลางคืนถ้ากลางวันเนี่ยเต็ม กลางคืนพอแทรกได้
อืม อ๋อครับครับเพราะว่าพอกลางคืนนี่คือเสียวันหยุดไปวันหนึ่งแล้ววันที่สี่
<laughs> พอแทรกได้อยู่ เสียวันหยุดไปวันหนึ่งแล้ว
ครับ
ใช่ครับแต่ก็จะมีคนขากลับเนี่ยมันจะแน่นเอาวันที่เจ็ดนะฮะ
อ๋อ
วันที่เจ็ดกลางวันเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแน่นไปเลยแล้วก็ไปสุดท้ายจริงๆก็เที่ยวกลางคืนของวันที่แปดถึงกรุงเทพเช้า
ครับ
ผมภาวนาว่าเช้ามืดของวันที่แปดฝนอย่าตก
อ๋อไม่งั้นจะเหมือนเมื่อวานนี้ <laughs> ครับถือเป็นสองต่อเลย
ใช่ครับใช่ครับด้วยความปรารถนาดีนะครับก็ค่อยเดินทางกันจะได้ปลอดภัยนะฮะ
ครับธนาคารออมสินครับออกมาตรการช่วยเหลือผู้ลูกค้านะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องด้วยการขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัตินะครับต่อไปอีกสามเดือนด้วยกันเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสามพร้อมกับเปิดทางเลือกนะครับให้กับลูกค้าที่ไม่ประสงค์จะพักชำระหนี้ต่อนะครับและก็ต้องการออกจากมาตรการสามารถเลือกแผนการชำระหนี้ได้สามทางเลือกด้วยกันนะครับ ก็คือแผนที่หนึ่งนะครับพักชำระเงินต้นนะครับชำระเฉพาะดอกเบี้ยทั้งหมดทั้งจำนวนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับร้อยละร้อยจากเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือว่าสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิม ส่วนแผนที่สองนะครับ ชำระดอกเบี้ยปกติทั้งจำนวนทั้งจำนวนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละร้อยเลยนะครับแล้วก็นะครับเงินต้นร้อยละห้าสิบครึ่งหนึ่งนะครับร้อยละห้าสิบ ส่วนแผนที่สามนะครับชำระเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมนะครับโดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์และก็เลือกแผนการชำระหนี้ด้วยตัวเองได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับใช้บริการกันได้เลยนะครับเลือกตามความสมัครใจเลยนะครับ
ครับ
ส่วนทั้งสองช่วงของรายการนะครับช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจครับวันนี้คุยกันนะครับเรื่องที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพเลี้ยงปลากัดนะครับสร้างรายได้เลี้ยงปลากัดนะครับมาดูกันนะครับปลากัดนี่มีมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนได้คุยกันนะครับกับคุณวีระพงศ์ มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวครับ ส่วนในช่วงที่สองครับช่วงรู้กินรู้ใช้รู้กินรู้ใช้วันนี้คุยกันนะครับเรื่องของมาตรการปรับลดเพดานดอกเบี้ยนะครับจะช่วยลูกหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวคุยกับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยช่วงที่สองของรายการครับเป็นสองช่วงของรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนผู้โชคดีครับคุณละอองสายชุ่มจากจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นผู้โชคดีเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ทางรายการจะเตรียมกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคำถามมาจากข้อมูลดังนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปอีกสามเดือนนะครับต่อไปอีกสามเดือนเลยนะครับจำเลขสามไว้นะครับเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ คำถามครับ ธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปนะครับอีกกี่เดือนถามว่าต่อไปอีกกี่เดือนครับ จากมาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติเนี่ยนะครับขยายเวลาต่อไปอีกกี่เดือนครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือสะดวกตอบผ่านทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวคนเดียวรับไปสองชิ้นเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไป ส่วนการรับชมย้อนหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเรามากที่สุดนะครับทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งให้อีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสสวหรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จะส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงปลากัดนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณวีระพงศ์ มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวีระพงศ์ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยนะครับว่าปลากัดนี่จะมีความงดงามและมีคุณค่ามากขนาดนี้โดยข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงครับคุณวีระพงศ์ฮะ
โอ้จริงๆเคยเคยเลี้ยงไหมครับท่าน <laughs> ผมเคยเลี้ยงก็
ผมผมเคยเล่นผมเคยเล่นไปไปช้อนบอร์ดเลยแหละเอาไว้ง่ายบ้านนอกอ่ะ
เอออ่าแล้วก็เอ่อจริงๆมันคืออยู่คู่กับ
<laughs> ช้อนบอร์ดแล้วใส่ขวดนะ
เอ่อจริงๆมันอยู่คู่กับบ้านเรามาตั้งแต่เด็กนะผม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็ไม่ได้เอามันมากัดกันนะเราก็เอามาดูสวยงามเปิดดูให้มันนั่นบ้างเป็น
ใช่ครับ
แต่จริงๆวันนี้มันเป็นอาชีพที่เป็นพื้นฐานนะครับแล้วถ้าเราส่งเสริมอย่างเป็นระบบเนี่ย
ครับ
มันสามารถเป็นทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมผมบอกอย่างนี้เป็นได้ทั้งหลักและเสริม
โอ้ครับ
นะครับเพราะเอ่อถ้าพูดถึงหลักก็คือคนเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสันก็เป็นเรื่องของฟาร์มอะไรไปแต่ถ้าเป็นเสริมเนี่ยจริงๆก็มีเป็นลักษณะเหมือนเป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นคนธรรมดาที่เลี้ยงแล้วก็ส่งเป็นก็หารายได้ได้คนหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยสบายๆนะครับก็เป็น
อ่า ครับ ครับ สามหมื่นห้าหมื่นเลยเหรอฮะ
เป็นฟาร์มอ่าโดยประมาณนะครับ
โอ้โหครับ
ฉะนั้นเอ่อเพราะฉะนั้นโดยภาพใหญ่ๆเนี่ยจริงๆเราเห็นสิ่งที่มันคู่กับบ้านเรามาตลอดเหมือนเมื่อกี้ที่ผมถามท่านนะว่าเราก็เคยเลี้ยงเราก็เห็น
ครับ
ก็เป็นช่วงๆนะเด็กสนุกนี่ผมกลับมาพอมาดูใหม่ผมก็ยังกลับมาเลี้ยงใหม่อยู่บ้างเลย
ใช่ครับ เสียดายไหม
ครับอันนี้พอพอดูอย่างนี้ครับพอมันเป็นกลไกขึ้นมา
ครับ
จริงๆถ้าปล่อยตามสภาพเนี่ยศักยภาพมันก็ยังมีอยู่แต่จริงๆถ้าเรามาดูถึง เรื่องของประกาศเองเนี่ยครับมันมีทั้งอัตลักษณ์ มีทั้งเรื่องของความเป็นไทยมีทั้งเรื่องของรูปแบบอะไรหลากหลายนะครับจริงสสวเนี่ยเริ่มดำเนินการ
ครับ
โครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็เป็นการ
สองห้าหกศูนย์
รวมกลุ่ม หกสิบ นะครับ
ครับ
นี้ก็มาถึง หกสิบสาม นะครับในแต่ละแต่ละปีเนี่ยก็มีการ ขยายผลยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรา ตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามองเป็นเรื่องเหมือนกับเป็นผู้ประกอบการใหม่นี่ผมเรียนคือคนที่เลี้ยงเป็นฟาร์มก็ส่วนหนึ่ง คนที่มองเป็นเป็นอาชีพเสริมนะครับที่เป็นเพาะอยู่ตามบ้านก็ส่วนหนึ่งนะครับเอ่อเราเรียกว่าเป็นโครงการเหมือนพัฒนาสตาร์ทอัพนะครับส่งเสริมผู้ประกอบการ
ครับ
ให้สามารถพัฒนาเรื่องพวกนี้ให้ได้ครบวงจรมากขึ้นนะครับ จริงๆ ที่เมื่อกี้พูดกันไว้ก็คือเรามี ผู้เลี้ยงปลากัดจริงๆเนี่ยเป็นในเชิงพาณิชย์ นะครับพวกนี้ก็จะขายฟาร์มส่วนใหญ่จะอยู่แถว นครปฐมนะครับมีอยู่แถว
อ๋อ
ห้าร้อยกว่าฟาร์มใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นแบบฟาร์มเป็นเชิงพาณิชย์นะครับกลุ่มสองจริงๆจะเป็นลักษณะคือเลี้ยงอันนี้
ครับ
เป็น home breeder ก็คือจริงๆสมมติอย่างผม หรือท่านเนี่ยเนาะ
ฮะฮะ
สนใจแล้วก็สามารถ อัปเกรดเรียนรู้ตัวเองนิดหน่อยครับสามารถเป็นคนเพาะนะจัดอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของราคาที่อยากจะทำได้ราคาต่อตัวสูงขึ้นหน่อย
อ๋อครับ
เพราะมันจะมีลักษณะเฉพาะแบบแรกเป็นฟาร์มมันจะตัวหนึ่งประมาณห้าบาทสามสิบบาทเป็นราคาส่ง
อ๋อครับครับ
จำนวนมากครับแต่ถ้าเป็น home breeder เหมือนเอ่อเลี้ยง
เลี้ยงสีนะ
อะไรเพื่อเป็นแรงงานในครอบครัวอาหารชายไอ้ผสมทำพันธุ์อะไรต่างๆพวกนี้
ผสมพันธุ์พันธุ์อ่า
ตัวอาจจะได้ตัวร้อยถึงห้าร้อยบาท
ใช่อย่างอย่างประกาศลายธงชาติไทยอย่างนี้เป็นต้น
ที่เมื่อกี้บอก อ่าครับ
โอ้ทำได้ยังไง
อย่างที่บอก อย่างที่บอกว่ารายได้เฉลี่ยที่บอกสามหมื่นห้าหมื่นนี่สบายๆนะครับ
ครับครับครับอ๋อครับ
นั้นก็ก็จะมีอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับคราวนี้สสวเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่หกสิบอย่างที่เรียนนะครับแล้วเราก็พัฒนาการรวมกลุ่ม ขยับ มองเป็นคลัสเตอร์นะครับส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ครับ ครับคุณวีระพงศ์ครับ
ครับผมครับ
ครับอ่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ
ครับครับคราวนี้ในในส่วนของแต่ละช่วงของตัวผู้ประกอบการสมมติถ้าเรามอง นะครับเอ่ออย่างถ้าเป็นฟาร์มเขาก็อาจจะต้องการเรื่องการยกระดับเรื่องมาตรฐานการดูเรื่องตลาดการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของรายใหม่ก็อาจจะต้องการเรื่องขององค์ความรู้เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาเรา ได้เรียง องค์ประกอบนะครับว่าเราส่งเสริม ตรงไหนอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับถ้าไล่เรียงลำดับเนี่ย ถ้าเริ่มจากไม่รู้อะไรเลยเนี่ยส่วนมากก็ต้องเริ่ม จากตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาเรื่ององค์ความรู้
ครับ
ครับ นะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าที่ผมเคยไปสอบถามเขาบอกว่าถ้ามีความรู้เป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์อืม
เราจะ สมมติเป็นศูนย์วันนี้ผมอยากจะเพาะปลากัด
ฮะฮะ
ถามว่าผมต้องเรียนรู้สักสักใช้เวลาสักเท่าไหร่
สมมติว่า ครับ
วันนี้อย่างผมเป็นท่านเนี่ยอยากจะลองเพาะดูนะทำตัวเป็นผู้เพาะเลี้ยงรายย่อยบ้างเนี่ยเขาบอกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะเรียนรู้พอเข้าใจได้
แค่พอเข้าใจนะฮะ
อ่า อ่าพอเข้าใจแล้วก็น่าจะเริ่มได้อ่าเดือนหนึ่งเนี่ยครับอาจจะปุ๊บมันเรียกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เรียนปั๊บเดี๋ยวก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ย้ำ อันนี้หมายถึงว่าเรา
เดือนเดียว
เรามีงานทำประจำอยู่ด้วยใช่ไหมครับคุณวีระพงศ์
อ่าใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเค
ใช่นะครับเออแล้วอาจจะพูดถึงฟาร์มก็อีกแบบนะแต่ถ้าเป็นแบบรายย่อย
อ่าอ่านั้นใหญ่อันนั้นสเกลใหญ่ละ
ครับครับครับประเด็นก็คือมีตั้งแต่เรื่ององค์ความรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็ เรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยจะอยู่ในในขั้นตอนที่หนึ่ง เราจัด แบ่งคลัสเตอร์นะครับคือแปลว่าในปลากัดเองเนี่ย มีเรื่องของความรู้เราแบ่งคลัสเตอร์อยู่เป็นสักหกคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าเออมันต่างกันยังไงเนาะเราแบ่งเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้
ครับ เหนืออีสานต่างภาคอืม
ครับแล้วก็ในเรื่องของคลัสเตอร์ที่ว่าด้วยของงานแสดงกับงานประกวดอันนี้แปลว่าสมมติเพาะเก่งนะต้องมีเวทีเอาไป เหมือนเวทีประกวดนางงามเพราะว่าถ้าเราไปขายไปประกวดก็สามารถทำเรื่องราคาทำเรื่องช่องทาง
ครับ อ่าใช่
รวมถึงคลัสเตอร์อีกอันก็คือสินค้าและผลิตภัณฑ์ นะครับจริงๆเดี๋ยวจะดูว่ามันจะมีเรื่องของที่ระลึกเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่ทำ โดยใช้ปลากัด เป็นรูปภาพประกอบไปพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มแรกเนี่ยเราทำเรื่องของการให้องค์ความรู้เชื่อมโยงคลัสเตอร์นะครับ
ครับ
จริงๆที่กำลังเรียนว่าในแต่ละภาคเนี่ย ปลากัดเองก็มีสีสันกับหน้าตาอัตลักษณ์ไม่เหมือนกัน
เออครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือเราจะบอกคุ้นเคยเรียกว่าปลากัด ก็ปลากัดเนี่ยแต่จริงๆแล้วในแต่ละภาคแต่ละถิ่น เรื่องสีสันความแตกต่างโดดเด่นก็คนละมุมครับอย่างเงี้ยก็จะทำให้
อ๋อ
พูดง่ายๆมีโอกาสมีผลิตภัณฑ์หลากหลายอ่ามันไม่ใช่บอกว่าปลากัดประเทศไทยก็เป็นปลากัดประเทศไทยแต่ว่ามันสามารถอัตลักษณ์จำแนกได้นะครับถ้าเราคิดถึงวันหน้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเราอะไรต่างๆนะ
ไม่ใช่ ฮะ
ก็จะสามารถ ไปภาคไหนก็มีปลากัดหลายภาค
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ความรู้เชื่อมโยงคลัสเตอร์นะครับ สองเนี่ยคือถ้าธุรกิจจะทำได้จริงมันต้องทำเรื่องของแผน
ครับ
นะแต่ว่าแผนเราเป็นแผนที่มันเราเน้นเรื่องของการใช้งานได้จริงเนาะบางคนเขียนแผนแล้วก็ไม่ได้ทำดังนั้นแผนเนี่ยจะต้องให้เห็นว่าเขา
แผน ครับ
ขาดตรงไหนต้องการความร่วมมือตรงไหนแผนว่าด้วยของการ ถ้าอยากจะขยายกิจการเรื่องของทุนต้องทำยังไงถ้าอยากจะขยายตลาดต้องทำยังไงเรื่องของแผนเนี่ยก็คือจะสอน ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจถึงวิธีการคิด
ครับ
ให้ครบครับนะครับว่า เลี้ยงเป็น ตลาดได้คิดเรื่องเงินได้พวกนี้คือคิดเรื่องแผนนะครับ สามเราทำเรื่องของการเชื่อมโยงกับเครือข่าย ผมจะเรียกก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ Service Provider ทั้งหมด นะครับว่าวันนี้ถ้าเพาะได้เลี้ยงได้ ตลาดพอเข้าใจเวลาจะส่งออกไปครับ
ครับ
นะครับหรือจะส่งไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันต้องมีตั้งแต่เรื่องของ มาตรฐานนะอันนี้ทำงานร่วมกับกรมประมงนะครับ มีเรื่องของการจัดส่งอาจจะต้องดูแลพิเศษอ่าแพคเกจจิ้งแพ็คไปตรงนี้อ่าเนี่ยแล้วก็ทำงานร่วมกับไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ยนะครับ
แพคเกจจิ้งเนี่ยฮะ อ๋อ ครับครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องเงินสักครู่ก็จะเป็นธนาคารธกสอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นแปลว่าการเชื่อม
ครับ
เมื่อกี้เริ่มจากความรู้คิดได้เลี้ยงเป็นนะเข้าใจแผนเราก็เชื่อมทุกคนที่จะมาช่วยให้ทั้งหมดเป็นจริงได้ก็มาต่อให้กับ ตัวของผู้ประกอบการนะครับ ถัดมาอีกประเด็นเราทำเรื่อง มาตรฐานเชิงลึก
ครับ
นะครับคือถ้าเป็นแบบก่อนแล้วก็เพาะกันไปนะว่าแต่ละคนมีแต่ละฟาร์มก็โดดเด่นแข่งกันไปทีนี้ถ้ามาตรฐานมันต้องมีตัวเอามา เรียกไงดีต้องเอามาเทียบนะ ถ้าประกวดนางงามเราคิดถึงนางงามจักรวาล Miss Universe อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าขึ้นเวทีก็ต้องมีเกณฑ์กติกาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
มีวิธีการคัดเลือกมีการให้คะแนนอ่าพอนึกภาพเลยครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยจะดูเป็นมาตรฐานนะหรือจะประกวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานมีเกณฑ์มีกติกานะครับเหมือนกันว่าเราก็ทำประกาศเนี่ยให้มันมีเรื่องมาตรฐานเรื่องเกณฑ์เรื่องกติกา
ครับครับ
ทุกอย่าง นะครับเพื่อจะยกระดับให้เป็นสู่สากลนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นมาตรฐานการเลี้ยงก็ทำส่วนหนึ่งถ้ามาตรฐานเรื่องการประกวดสมมติเราดูปลาเนี่ยมันดูอะไรบ้าง
ครับ
ก็ทำให้เป็นมาตรฐานจะได้บอกได้ว่าอันนี้ สิบแต้มอะไรเงี้ยนะสมมติสมมติเพราะนั้นแปลว่าก็จะมีเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของการประกวดเข้ามาด้วยแปลว่าเรากำลังจะทำสิ่งที่เราเห็นอยู่ปกตินะครับให้เข้าสู่มาตรฐานเอื้อให้สามารถค้าขายดำเนินการได้
อ่า ครับ
ดีขึ้นนะครับนั่นจริงในช่วงตั้งแต่หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยครับ จำนวนมูลค่าการส่งออกเนี่ยจริงๆโดยรวมเนี่ยอยู่ประมาณเกือบสองร้อยกว่าล้าน บาทต่อปี
อืมครับ
นะครับมูลค่าตลาดของปลากัดเนี่ยนะครับจริงศักยภาพได้ขยายได้ถึงเกือบถึงพันล้านนะครับ
พันล้านเลยเหรอ
ตอนนี้เรามีน่าจะถึงน่าจะถึงเพราะเรามีตัวของผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยถ้านับฟาร์ม ที่อยู่ใน ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับ อยู่ประมาณสักแปดร้อยกว่าฟาร์ม
ครับ
ครับ ครับส่วนที่เป็นผู้เลี้ยงเมื่อกี้ที่ผมเรียกว่าเป็นรายย่อยอาชีพเสริมเนี่ยมีอยู่ประมาณอีกหมื่นกว่าราย
ครับ
นะครับพวกนี้ก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนฟาร์มหรอกก็เลี้ยง เอาคิดง่ายๆแค่ตัวละร้อยขายสักวันละสิบตัวเนาะ
โอ้โหหักไปแล้ว
ครับตัวก็ ก็ได้ก็ได้พันนะขายเป็นสามสิบวันก็สามหมื่นขยับหน่อย แต่จริงพวกนี้บางตัวสีสวยๆลายแปลกๆมีเฉพาะอะไรเงี้ยครับผมเห็นว่าบางช่วงก็ขายกัน คุยกันสองสามร้อยก็ทำได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วก็มี ที่เลี้ยงเพื่อสวยงามเป็นทั่วไปไม่ได้หวังการขายเนี่ยเห็นว่ามีข้อมูลมากกว่าแสนราย
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอุตสาหกรรมนี้ยังขยายได้แล้วก็ เลี้ยงดูแลเลี้ยงไม่ยากแต่ตายยากไอ้ตายเร็วดีเลย <laughs> จริงๆวันก่อนเอามาสิบเอ็ดตัวแป๊บเดียวแต่คิดว่าถ้าถ้าเข้าใจธรรมชาติวิธีการต่างๆ
นี่ปัญหาอยู่กันนะอืม แต่จริงๆเขาตายยากนะฮะ
จริงๆทนตายยากทนทนพอสมควร
ตายยาก ใช่ใช่
เด็กๆเคยเลี้ยงนะผมก็เล่นตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่
เคยฮะเคย
ผมมาลองดูอยู่ก็ได้อยู่
<laughs> ครับเลี้ยงเลี้ยงไม่ยากเลยแล้วก็โอกาสตายยากมากนะฮะ
จริงๆมัน ครับครับครับแล้วจริงๆทนเห็นการวิธีการขนส่งครับ ใส่ในถุงมีอัดออกซิเจนนี่ไปได้สามวันห้าวัน
ใช่
ครับนะครับเพราะนั้นจริงๆตรงนี้ส่งเสริมได้เป็นอาชีพที่เลี้ยงง่ายๆ
ครับ
นะครับเหมือนลองนึกถึงถ้าแบบขึ้นบ้านเลี้ยงไก่หลังบ้านเมื่อก่อนถ้าเราเดิน
อ๋อ
ตามชนบทนะครับมีไก่ก็ปล่อย
ปล่อยปล่อยไว้งั้นแหละ
เลี้ยง ครับครับเป็นปลากัดเลี้ยงในบ่อ
<laughs> ให้รู้ว่าไก่บ้านเราพอ
เอ่อปลากัดเนี่ยคืออุณหภูมิอากาศตามภูมิประเทศเลยครับ เลี้ยงอยู่ในบ่อเข้าใจธรรมชาติวิธีการเพาะการแยกครับ
ครับ
ครับที่บอกว่า
ครับน่าจะไปได้ดี
เดือนหนึ่งเนี่ยองค์ความรู้น่าจะสามารถกระจายลงไปได้เกือบทุกถิ่น
ครับ
แล้วก็ถ้าแต่ละถิ่นเข้าใจอยู่เหนืออยู่อีสานอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราควรจะเอาพันธุ์ทางไหนดีอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยคุณวีระพงศ์ผมกำลังเคยเคยนั่งคิดเล่นๆว่าเออบังเอิญว่ามีมีพรรคพวกไม่ใช่พรรคพวกหรอกมีที่อยู่ที่เชียงหมูเชียงใหม่อะไรอย่างนี้สมมุติเกิดเราไปทำฟาร์มเลี้ยงปลากัดแล้วขายนักท่องเที่ยวนี่จะมันจะมันจะ work ไหมฮะ
โอ้สบายแบบผมเล่าอย่างนี้ถ้าเมื่อกี้เราคุยถึงฟาร์มนะครับหน้าฟาร์มเนี่ยสามบาทถึงห้าสิบบาท
อ่าฮะ
ถ้าเรามาจตุจักรผมเห็นอยู่มีประมาณห้าสิบถึงร้อยนะ
โอ้โห
แต่ข้ามมานิดเดียวข้ามมานิดเดียว
คูณคูณเท่าไหร่อะเนี่ย
ข้ามมานิดเดียวข้ามมานิดเดียวข้ามมานิดเดียวถ้าเอาจากสามบาทได้คูณเยอะมาก
โอ้โห เยอะมากเยอะมากใช่
เอ่อครับครับเอ่อแล้วถ้าเกิดว่ามองเรื่องตลาดต่างประเทศเนี่ยช่วงหนึ่งที่สามารถ ขายกันออนไลน์ได้แต่ตอนนี้เขา
ครับ
Facebook เขาห้ามไลฟ์สิ่งมีชีวิต
ฮ่าฮ่า
ในช่วงตอนโควิดเนี่ยผมพบว่าผู้ประกอบการที่เป็นฟาร์มและที่ไปไหนไม่ได้ขายไม่สะดวกเนี่ย น้องๆบางคนก็ขายเดือนเกือบสองแสนนะ
โอ้โห
จากเดิมที่หน้าฟาร์มสามบาทห้าบาทนะครับเขาขายตัวได้สองร้อยสามร้อย
ออกต่างประเทศเนี่ยฮะ
เขาก็ ใช่แล้วเขาก็เห็นตัวนั้นตัวนี้แล้วเขาก็คุยกันแล้วก็ขายในประเทศก็ได้ครับหลักร้อยสองร้อยเนี่ย
โอ้ ครับ
เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ไม่เหมือนใคร
มันสวยไม่เหมือนใครอืม
เหมือนเรา เออถ้าสีเนี่ยถ้าโทนสีแดงอย่างเงี้ยผมก็มีตัวเดียวอย่างนี้แหละ
ใช่
มันจริงๆแทบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้เป็นผลิตแล้วมีเต็มไปหมด แต่พวกนี้มันเป็นอาร์ตเออคือถ้าคุณชอบบอกโอเคถ้าสีถูกโฉลกสีน้ำเงิน
ครับ
เดี๋ยวมรกตอย่างเงี้ยอ่ะ
เดี๋ยวเราเพาะให้เลย
คนขายได้เก่งเนี่ยได้หมดอ่ะสามร้อยห้าร้อยขายเป็น
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
กลายเป็นของมีค่าไปนะฮะ
ที่ที่ที่บอกเงี้ยครับว่าถ้าอยู่ที่ใดวันเป็นผมเห็นถังเหมือนท่อท่ออะไรนะซีเมนต์วงวงสี ผมเรียกไม่ถูกเลยผมนึกภาพออกอย่างเดียว
สีปูนนะฮะ
ที่เป็นปูนเป็นปูนอ่าใช่เป็นบ่อแบบเนี้ยครับซ้อนกันสักสองชั้นเนี่ยจริงก็เพาะได้ถ้าเอาจำนวนไม่ได้ถึงระดับฟาร์มเนี่ยสบายสบาย
ครับครับ โอ้
เปิดหน้าร้านขายกาแฟมีนักท่องเที่ยวเนาะเออเป็นปลากัดคาเฟ่อะไรเงี้ย
อ่าไปเลี้ยงไว้เฉยมันมันทำได้เยอะนะอืม
เออใช่ ครับครับแล้วจริงๆคอก
นั่นนะฮะซึ่งโอ้โหเนี่ยผมเปิดดูประกาศไทย
ออกไปหลัก ออกมาออกเป็นหลักร้อยนะคอกหนึ่งเวลาออกไป ที่ ได้จำนวน ปลาแต่ว่าต้องเข้าใจธรรมชาติหน่อยเรียนนิดหน่อยวิธีการเพาะการดูแลอนุบาลการแยกครับ
ไม่ยากไม่ยากเอาเป็นว่าเราเราส่งเสริมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยคุณวีระพงศ์ให้มีคำแนะนำไหมครับว่าควรจะไปติดต่อสสวยังไงไหมครับ
อ่าจริงๆตอนนี้ถ้า หาสสวง่ายสุดก็แนะนำว่าโหลดแอปพลิเคชัน อ่า เอส เอ็ม อี Connect
ครับ
ครับอยู่ทั้งบน Android และ iOS นะครับ เอส เอ็ม อี Connect เนี่ยก็จะเป็นทั้งข่าวสารสสวเอออะไรต่างๆในนั้นมีข้อมูลหมดครับเราเลือกเลยอาจจะไม่ใช่ประกาศแต่มีโอกาสอาชีพอย่างอื่นอะไรต่างๆครับก็สามารถเลือกแล้วก็สมัคร
ครับ
นะครับดูว่าวันนี้มีอบรมในแต่ละจังหวัดไหมหรือวันนี้จะเข้าโครงการทางไหนได้อย่างไรบ้างครับ
อ่าครับ ไปดูได้เลยจะรู้ว่าตลาดเป็นยังไงแล้วก็จะได้จริงๆจะบอกว่าใช้เวลาว่างเลยมันมัน มันมันพูดยังไงดีคือไม่ต้องใช้เวลาว่างก็ได้ท่านก็เลี้ยงได้อะพูดง่ายๆ
จริงๆใส่ใส่บ่อไว้ให้สบายอย่าให้ฝนตกลงแล้วน้ำไหลไว้
นั่นแหละดีดีไม่ดีเนี่ยก็
ดูแล
ใช่ไหมฮะห่างๆจากแมวนิดนึงก็แล้วกันเลี้ยงในบ้านได้อะไรได้นะครับ
หมดบ่อเลยมาทีเช้าหายหมดเลย จริงๆแค่เรื่องดูแลแล้วก็จริงๆเป็นบ่อจะแยกผมเคยลงไปดูนะแต่ไม่ได้เรียนถึงเดือนเลยไปไปถามก็ดูนะ
ครับ
ก็อาจจะต้องทดลองดูจริงๆไม่ยากต้นทุนไม่สูงนะครับ
ฮะ
ลงทุนไม่มากลงทุนไม่มาก
ลงทุนไม่มากอืมนะครับอ่าลองดูแล้วกันใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับอ่าทาง
นะครับ
เอส เอ็ม อี Connect นะฮะ
ครับครับ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะ
ครับโหลดแอปพลิเคชันเสร็จ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณวีระพงศ์ครับ
ได้ครับผม
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับคุณวีระพงศ์ มาลัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะคุณวีศักดิ์
ครับ
ผมเข้าไปดูใน แอปพลิเคชันขายของอยู่แอปพลิเคชันหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกัน
ครับ
ปลากัดไทย ลายธงชาติไทย
อ๋อครับ
ขายคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาท
คู่ละสองตัว
สองตัว
ห้าร้อยห้าสิบอืม
คุณก็ไปเพาะพันธุ์ต่อสิแต่ว่ามันจะได้ออกมาสวยเหมือนพันธุ์พ่อพันธุ์แม่มันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
อ๋ออาจจะมีการกลายพันธุ์ไปได้ถ้าเราเลี้ยง
เออใช่ใช่ใช่
ต้องมีฝีมือในการเลี้ยงหน่อย
คือก็จะผสมกันเอานู่นผสมมันเป็นศาสตร์อะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวต้องต้องขอไปศึกษาก่อนแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อดูนะฮะ
ครับครับ
เอส เอ็ม อี Connect นะครับน่าสนใจเรื่องนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปครับช่วงรู้กินรู้ใช้คุยกันนะครับเรื่องของมาตรการปรับลดเพดานดอกเบี้ยนะครับช่วยลูกหนี้ได้อย่างไรได้คุยกันกับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยครับช่วงที่สองรายการวันนี้ครับ
ครับ
กิจกรรมวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินครับดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบคำถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือสะดวกหน่อยนะครับตอบมาทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปนะครับอีกสามเดือนสามเดือนนะครับ เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันสิบสามนะครับสามเดือนนะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติถามว่าขยายเวลาเนี่ยนะครับต่อไปอีกกี่เดือน มาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติเนี่ยนะครับขยายเวลาต่อไปอีกกี่เดือนครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือจะตอบมาทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมานะครับท่านเดียวเลยครับรับเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวคนเดียวรับไปสองใบเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับพรุ่งนี้ก็จะแจ้งชื่อทราบกัน ส่วนครับเชียวหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมหลังกันได้เลยนะครับ และที่พิเศษกับผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับและช่วงนี้เราพักกันในการกันสักครู่ครับ
ครับ